สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Autoinfo Online นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังให้ความสนใจนะครับผมนี่คือ Volt City EV นะครับทรงแฮชแบ็กน่ารัก ราคาที่ได้ยินกันว่าจะไม่แรงเท่าไหร่ในที่ระดับที่หลายคนเอื้อมถึงนะครับเขาจะมีจุดเด่นอะไรบ้างเรามาดูรอบคันกันครับ แล้วก็มาดูรอบคันกันหน่อยนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับเขา มีเส้นสายที่เน้นความโค้งมนนะครับดูน่ารักดีทีเดียวคราวที่ผมดูลักษณะแล้วเนี่ยไฟหน้าเขาจะแตกต่างจากรุ่นจำหน่ายจริงนะครับ คันนี้จะเป็นแบบทรงเรียบๆนะครับแต่คันจริงที่เขาจำหน่ายจริงเนี่ยเขาจะมีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ รถคันนี้มีความประหลาดเล็กๆนะฮะว่าฝากระโปรงเขาเนี่ยจะแบบถอดออกได้เลยยังไงนะฮะดูตามภาพเลยนะคือว่าเขาจะออกแบบให้ส่วนที่เป็นบานพับเนี่ยเป็นสลักยึดเท่านั้นเองนะครับผม การเปิดนี่ก็คือกดสลักจากห้องโดยสารก่อนนะต้องปลดล็อกตรงนี้ข้างหน้าเหมือนฝากระโปรงทั่วไปนะสังเกตดูนะแล้วก็ ยกออกไปได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะที่แปลกนิดๆสำหรับ Volt City EV คันนี้นะครับข้างใต้ฝากระโปรงมีอะไรบ้างมาดูกันเลยก็มี ความเรียบง่ายนะครับโล่งๆเลยเขาไม่ได้เครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามอเตอร์เขาอยู่ด้านหลังนะครับผม ก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่แล้วก็ชุดเติมน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับเขาถึง ไม่มี ช่องรับอากาศด้านหน้าเลยกระจังหน้าก็จะเป็นแบบทรงทึบแบบนี้นะครับผมทำลวดลายเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งของรถเล็กที่เขาติดตั้งมาให้นะครับส่วนการประกอบคืนก็คืออย่างนี้นะครับเอาฝากระโปรง ดันให้เข้าสลักนะครับให้เข้าตรงจุดกับที่เขา ติดตั้งเอาไว้นะครับผมต้องขยับกันเล็กน้อยนะดูซ้ายขวาพอขยับเข้าจังหวะนี้ก็ดันเข้าไปอ่าจนเข้าล็อกของเขาก็ถือเป็น ลักษณะแปลกไปอีกแบบนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ ทีนี้มาดูด้านข้างกันนะเส้นข้างเขาก็จะเน้นพาดยาวตลอดช่วงความยาวของตัวถังนะครับก็ได้ความปราดเปรียวดีเหมือนกันตัวถังเนี่ยเขา ถึงแม้จะดูกระทัดรัดแต่ว่าอย่างที่เห็นนะเขาจะมีระยะฐานล้อที่ค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับผม แล้วก็หลังคาเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของสี two-tone นะครับได้ความสปอร์ตเล็กน้อยและได้ความคลาสสิกด้วยนะครับ แนวหลังคานี่เขาก็จะทำให้เป็นแบบทรงแฮชแบ็กนะครับในแนวตรงจะไม่ลาดเทมากเกินไปนะครับนี้แต่ว่าจะมีผลต่อพื้นที่ภายในห้องโดยสารแค่ไหนเดี๋ยวจะไปดูกันในส่วนถัดไปนะครับ ระยะล้อเขาอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรก็ประมาณอีโคคาร์คันหนึ่งนะผมว่าใกล้เคียงกับ Mitsubishi Mirage นะครับเขาเขาถือว่าก็ไม่ใช่รถที่แบบเล็กจนเกินไปนะครับเนื่องจากเขาก็ระยะ overhang ของล้อเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับพอ overhang น้อยเนี่ยทำให้ตัวถังเนี่ยสามารถออกแบบให้ระยะฐานล้อมีความยาวที่เหมาะสมนะครับผมส่วนแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นแบบลิเธียมนะครับผมความจุอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะ แรงม้าทั้งหมด สี่สิบหก แรงม้านะครับแรงบิดประมาณ สิบจุดสี่ กิโลกรัมต่อเมตรก็ถือว่าเพียงพอสำหรับรถยนต์ขนาดเล็กแบบนี้นะครับผม แต่จุดที่ผม น่าเสียดายอยู่บ้างคือ ระบบไฟฟ้าเขาเนี่ยเขาจะไม่รองรับการชาร์จแบบกระแสตรงนะครับ ครับดูภายนอกแล้วเราเข้ามาลองนั่งในห้องโดยสารบ้างนะครับผมพบว่าการออกแบบของเขาเนี่ยจะเน้นความเรียบง่ายนะครับเขาจะเน้นรูปทรงต่างจะไม่มีความซับซ้อนมากเกินไป ซึ่งเป็นจุดดีเหมือนกันนะครับผมผมก็บอกนี้นะว่าสเปคของคันที่ ผมมารีวิวเนี่ยกับคันที่จำหน่ายจริงเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะฮะคือคันนี้จะเป็นแบบจอดิจิตอลข้างหน้าเล็กๆ แต่ว่า คันจริงเนี่ยเขาระบุว่าเขาจะใช้จอดิจิตอลขนาดใหญ่นะทรงยาวเลยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยจะมีระบบ multifunction มาให้คันนี้ไม่มีให้นะครับแต่เป็นการมารีวิวคร่าวๆกันก่อนนะฮะเป็นการขอบอกไว้นิดหนึ่งนะครับ ผมเพราะว่าความกว้างขวางเนี่ยน่าพอใจดีทีเดียวนะฮะส่วนขาเนี่ยเขาไม่มีคอนโซลหรือว่าอะไรต่างๆมาเกะกะเลยนะครับผมจุดที่แปลกเขาก็คือปุ่มของระบบเกียร์นะครับปุ่มปุ่มเกียร์ก็จะเป็นแบบปุ่มขนาดใหญ่อย่างนี้แหละฮะเห็นชัดเจนว่า D คือเกียร์เดินหน้า N คือเกียร์ว่าง แล้วก็ R คือเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่แปลกและแตกต่างดีนะครับผมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ข้างล่างก็จะเป็นปุ่มใช้งานระบบปรับอากาศต่างๆนะครับ เอ ซี อันนี้เห็นกดใช้งานนะครับปุ่มเขาก็จะมีเท่านี้จริงๆนะฮะคอนโซลของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มเกียร์แล้วก็ปุ่มของระบบปรับอากาศเท่านี้เองนะฮะปุ่มสำหรับปรับความแรงของอากาศหรือว่าลมเนี่ย เขาใช้วิธีการกดย้ำๆนะฮะส่วนที่ผมชอบคือคอนโซลหน้าเนี่ยเขาเว้นเปิดโล่งไปเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนขาก็จะมีเหลือเฟือนะส่วนคันที่ผมมารีวิวอย่างที่เห็นนะว่าตรงกลางเนี่ยผมเอ๊ะเป็นแท่นอะไรพอถามผู้ผลิตเขาบอกว่านี่คือ แท่นสำหรับวางมือถือนะฮะเวลาการเชื่อมต่อระบบต่างๆเขาก็ติดตั้งมาให้อย่างนี้เลยแต่ขอย้ำทีว่าไม่ต้องห่วงนะครับว่าคันจริงเนี่ยเขาจะใช้เป็น จอดิจิตอลทรงยาวสวยงามนะครับพวงมาลัยต่างๆก็มีขนาดใหญ่ดีครับความกว้างขวางแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจนะครับแล้วก็เบาะนั่งเขาเป็นแบบ อ่าน่าจะเป็นหนังเทียมมากกว่านะแต่การตัดเย็บผมดูแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับการตัดเย็บทำได้ดีทีเดียว ส่วนในแง่ความกว้างขวางของห้องโดยสารนะผมเข้ามานั่งเนี่ยได้เห็นว่าผมจะเหลือพื้นที่เหนือศีรษะอีกสองกำปั้นกว่าๆเลยถือว่าเป็นจุดที่ดีมากนะฮะคือรถคันนี้ครับเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กทรงกล่องข้อดีของทรงกล่องนี่แหละฮะเขาจะมีพื้นที่ด้านบนที่เหลือเฟือนะนั่งได้สบายผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็มีพื้นที่เหนือศีรษะสบายๆครับผม Volt City EV เนี่ยมีความกว้างขวางที่น่าพอใจนะครับในเรื่องความกว้างขวางผมถือว่าด้านหน้าเนี่ย Volt City EV ทำได้ดีและสอบผ่านครับผม โอเคฮะเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะเป็นหนึ่งในจุดสำคัญของรถยนต์ที่คนไทยใช้งานหลากหลายว่าข้างหลังจะเป็นยังไงนะฮะ ผมพบว่าข้างหลังเนี่ยก็มีพื้นที่เหนือศีรษะได้ไม่แพ้ข้างหน้าเลยนะครับผมข้างหน้านี้ประมาณสองกำปั้นกว่าๆข้างหลังก็พอๆกันนะครับประมาณสองกำปั้นเหนือศีรษะของผมที่ผมวัดมาให้เห็นนะครับ วัสดุที่ใช้นี่ถือว่าน่าพอใจนะครับเป็นหนังเทียมอยู่แต่ว่าการตัดเย็บก็ดีนะครับผมเขาก็มี ช่องสำหรับไว้ของด้านหลังเบาะคู่หน้านี่ถือว่าน่าพอใจรถแพงๆมาคันยังไม่มีให้เลยเขาให้มาสองด้านเลยนะครับผมก็เป็นอรรถประโยชน์ที่เล็กน้อยแต่ว่าดีครับผมสำหรับรถยนต์ประเภทนี้ แต่โอเคว่าเขาเป็นรถยนต์ที่มีทรงค่อนข้าง ความความกว้างเขาจะไม่มากเท่าไหร่นะครับผมไม่ความสูงจะเยอะเพราะฉะนั้นแผงประตูเนี่ยเขาอาจจะไม่มีที่วางแก้วอะไรต่างๆนะครับผมก็มีที่วางแก้วอยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่มีแค่จุดเดียวเท่านั้นเองก็เป็นจุดหนึ่งที่โอเคครับสำหรับรถยนต์ระดับนี้ ผมสังเกตดูแล้วบนพื้นรถเขาเนี่ยเขาจะยกสูงจากส่วนปลายเท้าเข้ามาเล็กน้อยเพราะว่าชุดแบตเตอรี่เนี่ยเขาติดตั้งอยู่ใต้พื้นรถนะครับผมนอกจากนี้ผมมาดูการพับเบาะนะครับอรรถประโยชน์ของสไตล์แฮชแบ็กคือเบาะสามารถพับได้นะครับผมลองพับหนึ่งทีก่อนนะครับ เบาะนั่งเนี่ยเขาจะเป็นการพับแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่พับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ แต่ก็ยังดีครับสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อยู่นะครับสำหรับการพับเบาะด้านหลังนะครับแล้วก็มี ที่เก็บของข้างหลังอีกเล็กน้อยนะครับใครมีกระเป๋าขนาดเล็กๆก็สามารถวางได้อยู่ก็ถือว่าเดินทางไปไหนที่ไม่ไกลเกินไปมีกระเป๋าขนาดเล็กก็สามารถบรรทุกกับรถคันนี้ได้รองรับได้โอเคเลยครับผม โอเคครับนี่เป็นการมาดูรอบคันคร่าวๆกับ Volt City EV นะครับผมคิดว่านี่เป็น รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจคันหนึ่งทีเดียวโดยราคาที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ย ตอนที่ผมมารีวิวเนี่ยเขายังไม่บอกราคาชัดเจนนะครับแต่พอสอบถามมาบ้างเขาบอกว่า ในล็อตแรกๆเนี่ยจะเป็นรถยนต์ราคาพิเศษอืมถ้าใครสนใจราคาพิเศษนี่จะต้อง รีบจองกันนิดหนึ่งนะเขาบอกว่าลดความพิเศษเนี่ยในล็อตแรกๆก็คือราคาเนี่ย จะอยู่ประมาณ สี่แสน บาทหรืออาจจะไม่ถึงนะฮะสำหรับแรกๆนะครับแล้วก็สเปคก็จะดีกว่าคันที่ผมมารีวิวอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าคันนี้เขาสเปคแบบเบาบางมาก่อนมาทดสอบดูเฉยหรือมา ศึกษาเบื้องต้นแต่คันที่จะเป็นจริงเนี่ยจะมีออปชันมากกว่านี้แน่นอนนะถ้าตรงตามที่เขาว่าเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือการเป็นรถไฟฟ้าราคา ไม่แพงจนเกินไปนะครับเหมาะสำหรับการเป็น รถยนต์เพิ่มเติมของที่บ้านของหลายคนบางคนจะมีรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปอยู่แล้ว เห็นว่าช่วงนี้กระแสรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรงราคาน้ำมันยังไม่แน่นอนนะฮะมีรถยนต์ไฟฟ้าสักคันที่บ้านดีไหมแต่ว่าอยากได้ราคาที่ไม่แพงเกินไปรถคันนี้ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Volt City EV นะจะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับที่มาจากรถยนต์ราคาที่ไม่แพงเกินไปไม่ว่าจะเป็นลักษณะของฝากระโปรงหรืออะไรต่างๆนะหรือว่าความกว้างของตัวถังอาจจะไม่มากแต่ว่าผมพบว่าความสูงเนี่ยเหลือเฟือทีเดียวนะฮะไม่แพ้อีโคคาร์สไตล์แฮชแบ็กหลายรุ่นเลยนะครับรวมถึงออปชันต่างเขาจะให้มาหลายรายการนะมันจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอด้านหน้าแบบดิจิตอลแล้วก็ระบบความปลอดภัยเขาก็ให้มาเยอะนะฮะ เอ บี เอส Airbag หรือว่าระบบตรวจแรงดันลมยางเขาจะให้มาด้วยนี่เขากล่าวไว้มาเขาถือว่า ออปชันหลายอย่างน่าพอใจทีเดียวถ้าราคาเขาอยู่ที่ สี่แสน บวกลบเช่นนี้นี่ก็ถือเป็น อีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับยุคสมัยที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรงอ้อแต่ผมขอจุดสังเกตนิดนึงว่าถ้าเขารองรับการชาร์จแบบ wall box ได้อีกนิดนึงน่าจะดีนะฮะเพราะเบื้องต้นเขาเหมาะสำหรับการชาร์จแบบไฟบ้านโดยตรง